เสียงคนคุยกันซุบซิบซุบซิบเหมือนมีคนอยู่ในห้อง เสียงคุยเบาๆ เสียงวางหนังสือทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่หลายคน ทั้งๆที่ในห้องนั้นไม่มีใครเลย บางทีตอนเช้าจะมาเปิดห้องสมุดแต่ก็พบว่าก่อนจะรับชมคลิปเจนมีของกินอร่อยๆมาแนะนำค่ะ น้ำพริกมีแซบแซบสมชื่อจริงๆ น้ำพริกเนื้อปลาหมึกล้วนๆ เคี้ยวโดนเนื้อปลาหมึกเต็มๆคำ ใครอยากลองทักเพจนี้เลยค่ะ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มักมีเรื่องหลอนๆให้ขนลุกกันอยู่เสมอ ต่างก็ร่ำลือกันว่าโรงเรียนนี้ขึ้นชื่อเรื่องผีในห้องสมุด และคนที่เจอผีบ่อยที่สุดก็คือบรรณารักษ์ บางครั้งช่วงที่ห้องสมุดไม่มีใครเลยสักคน นอกจากบรรณารักษ์เพราะเป็นช่วงที่นักเรียนกำลังเรียนหนังสือกันอยู่ แต่บรรณารักษ์กลับเจอเรื่องแปลกๆอยู่เสมอ บางทีนั่งอยู่เฉยๆก็เห็นเงาดำๆอยู่บริเวณมุมมืดของห้องสมุด แต่พอเดินไปดูกลับไม่มีใคร และพอกลับมานั่งก็ได้ยินเสียงคนคุยกันซุบซิบซุบซิบเหมือนมีคนอยู่ในห้อง เสียงคุยเบาๆ เสียงวางหนังสือทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่หลายคน ทั้งๆที่ในห้องนั้นไม่มีใครเลย บางทีตอนเช้าจะมาเปิดห้องสมุดแต่ก็พบว่ามีรอยเท้าเดินเต็มไปหมด เป็นรอยเท้าเดินทั่วห้อง เหมือนกับว่าเมื่อคืนมีคนอยู่ในห้องสมุดหลายคน บรรณารักษ์เองก็แน่ใจว่าทั้งๆที่ก่อนจะปิดห้องก็ทำความสะอาดอย่างดีแล้ว และมีอีกเรื่องที่เป็นตำนาน ไม่ว่านักเรียนรุ่นไหนก็รู้เรื่องนี้ดี เป็นเรื่องของการยืมบัตรหนังสือของอดีตนักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่กลับมีคนเห็นบัตรยืมหนังสือของนักเรียนคนนั้น ไปตกอยู่ที่มุมมืดของห้อง ซึ่งมุมนั้นไม่ค่อยมีใครเข้ามาใช้งานบ่อยๆ และทุกวันนี้ก็ยังมีคนเอาบัตรยืมหนังสือของนักเรียนคนนั้นเมื่อคืนอยู่บ่อยๆ วิญญาณนักเรียนคนนั้นยังคงทำบัตรยืมหนังสือตกอยู่เป็นประจำ ซึ่งนักเรียนรุ่นใหม่บางคนไม่รู้ว่าเป็นบัตรของใคร และอาจจะยังไม่เคยได้ยินตำนานนี้มาก่อน คงคิดว่าเป็นบัตรของรุ่นพี่ เลยนำบัตรมาคืนกันอยู่บ่อยครั้ง ทำบรรณารักษ์หลอนกันไปหมด เรื่องนี้เป็นตำนานผีที่เล่าต่อๆกันมา บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา เพื่อหลอกเด็กไม่ให้นอนหลับตามมุมต่างๆของห้องสมุดก็เป็นได้ แต่หากเป็นเรื่องจริง ก็หลอนไม่เบาเลยทีเดียว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน ถ้าทุกท่านชอบเรื่องราวลึกลับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ และหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และพบกันใหม่กับท่องโลกเที่ยงคืน ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสำหรับในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์